Forsaken ได้มีการ collab กับเกมที่มีชื่อว่า Rabbids Takeover เกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้เป็นกระต่าย และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผู้รอดชีวิตครับ ซึ่งเกมนี้ก็ได้อัปเดตที่กับ collab กับ Forsaken นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นกันนะครับทุกคน ดูซิว่าจะเป็นยังไง Let's go ครับ เข้ามาแล้วมันให้เราเลือกเลย เราเลือกเป็น 1x ดีกว่านี้เป้าหมายคือการโจมตีเครื่องทำลายสภาพอากาศนะครับ น่าจะเป็นในเครื่องที่อยู่ข้างหน้านี้ มา เขาว่าไปที่เครื่องซักผ้าเพื่อปรับเปลี่ยนอาวุธของคุณ นี่เหรอเครื่องซักผ้า โอ้ปรับเปลี่ยนไปเลยได้บ้าง ผมว่าผมอยากจะเอาเป็นดาบนี้ดาบเหล็ก ผมเพิ่งเล่นไม่กี่วันนี้มา ก็รู้สึกว่าเกมนี้มันหนุกดี ก็เลยเอามาทำเป็นคอนเทนต์สักหน่อยครับ จะได้ไม่จะได้หายคิดถึงกัน มา แล้วก็อันนี้เขาว่ากระโดด นี่ปู มาถึงเรือเลย ขึ้นมาเสร็จก็มาถึงเรือเลย จะมาทางนี้ ก็ทางนี้มันปิดนี่ ถ้าตกน้ำมันก็น่าจะตายแหละ เราว่าเราต้องมาทางนี้ โว้ ปี 2026 เกมนี้น่าจะได้ไปต่อนะครับสำหรับผม ผมมันจะใช้เกมนี้เป็นเกมเล่นต่อไปก็ได้ เพราะมันดูมันดิ หนุกมาก หนุกเกิน หนุกจนผมทนไม่ไหวที่จะเป็นเกมที่ผมจะเล่นเกือบๆหลายวันในปี 2026 แต่ก็ยังแซง Blox Fruits ไม่ได้อยู่ดี เพราะผมเนี่ยสัญญากับทุกคนไว้ว่าในหนึ่งสัปดาห์ผมต้องเล่น Blox Fruits อย่างน้อย 4-5 ครั้งครับ ซึ่งนั่นแหละครับคือความบ่อยที่ผมจะเล่น Blox Fruits ในครั้งนี้ กด และเกมนี้เนี่ยน่าจะมีประมาณ 1-2 วันต่อสัปดาห์ เพราะผมเนี่ยบางทีเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะถ่ายคลิปเกมนี้สักเท่าไหร่เพราะดูเสียงเกมสิครับ นี่จริงกระต่ายครับแต่กระต่ายเสียงไม่ใช่แบบนี้นะ เสียงมันเป็นว้า คือแบบ คือเสียงกระต่ายมันโคตรแปลกอะคือมันทำให้ผมตลกได้ ผมก็เลยกะว่าจะเป็นเกมเล่นแนวในสัปดาห์ เพิ่มเข้ามาอีกครับทุกคนสำหรับปีนี้ ปีนี้เราก็จะเพิ่มเกมขึ้นมาหลายเกมเช่น My Singing Monster ที่ผมจะเพิ่มไปนะคะ เพราะผมจะเล่นบ่อย ประมาณ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งผมก็จะเล่นบ่อยประมาณนั้นนั่นแหละ อู้ผมใช้ skill แล้วเขาหายไปเลย Let's go ผมทำอะไรเครื่องสลายสภาพอากาศและปลดปล่อยกระต่ายทั้งหมดออกมาแล้ว สำหรับเกมนี้นั้นก็ได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับทุกคนโดยการ collab กับ Forsaken ครั้งนี้นั้นก็จะมีตัว Forsaken ในเกมนี้ และถ้าเราเล่นเกมนี้เราจะได้ skin นะครับ คือ skin ของอีเลียสกับ skin ของเกสครับ skin ของอีเลียสจะได้จากการที่เราชนะในการเป็นฝั่งกระต่าย ส่วนของเกสจะได้จากการชนะเป็นฝั่งคน ซึ่งฝั่งคนนั้นยากกว่าฝั่งกระต่ายมากๆ ถึงแม้จะมีเลือดมากกว่า แต่กระต่ายมีเยอะกว่า และเขาก็เกิดช้ากว่ากระต่ายด้วยครับ โดยมันจะเกิดแค่ 12 วินาทีครับ ซึ่งมันโคตรนานเลย ซึ่งกระต่าย1วิก็โหลดเสร็จละ คือง่ายเกิน รอบนี้ได้เป็นฝั่งคน ผมชอบเล่นเป็นตัวไหนดี ผมว่าเป็นนินจาดีกว่า ผมคิดว่านินจาล่องหนได้ดี นี่ระวังสิ่งแปลกปลอมเอ้ยสิ่งปลอม เราก็ทราบเป็นนี้ เอาโพสครับ เราจะได้ใช้สังเกตการณ์ได้ขึ้นไป จะมายิง เป็นนินจา จะแอบซุ่มมอง Let's go เกมเริ่มเกมเริ่มเกมเริ่ม มาเรามี skill ที่เราจะสามารถไปปัดคอกระต่ายตายได้ กระต่ายมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวบนโลกนี้ กระต่ายมีเป็นหลายหลายล้านตัว มา มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วเฮ้ยกระต่ายถือโล่อะเอ้ยมันมาสนใจผม สนใจทำไมเหรอสนใจทำไมเหรอ <laughs> มันตายเลยอะไอกระต่ายโง่ มาเร็วๆ my god เครื่องมันถูกทำลาย ผมเกลียดไอ้พวกกระต่ายที่มันชอบใช้อาวุธระยะไกลเพราะว่า มันดูยากมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูทีแล้วดูโคตรยากเลย oh my god oh my god oh my god แค่นี้ก็รู้เลยว่าคนมันเล่นยากขนาดไหน มานี่ไอ้กระต่ายหน้าโง่ มานี่เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู หายตัว พี่จะหายตัว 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 อุ้ยอุ้ยสัตว์เลี้ยงมันเห็น สัตว์เลี้ยงมันเห็น สัตว์เลี้ยงมันเห็น เล่นเป็นนินจาก็ง่ายเหมือนกัน อุ้ย อุ้ยเกือบตาย อืออืออุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวยักษ์มา เอาเหรอ เอาเหรอโอ้โหตายเป็นฝูงเลย 1x 1x เอ้าโหล้ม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  ล้ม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 โอ้โห ต้องรอเราต้องรอ รอเห็นไหมมันรอนานมากเลยอ่ะ เป็นฝั่งคนโคตรเล่นยากอ่ะ oh my god โอ้โห เรียบร้อยเลยเครื่องทำลายสภาพอากาศพังแล้วกระต่ายก็ตายด้วย ซึ่งการเป็นฝั่งคนนั้นมันก็ยากอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้แหละครับ มันยากขนาดที่ว่าโคตรจะสู้ยากมากเลย ซึ่งผมเนี่ยจะต้องชนะฝั่งคนให้ได้ เพราะผมชนะฝั่งกระต่าย ผมได้ skin อันแรกแล้วครับ คืออีเลียส skin ซึ่ง skin ที่เราได้จากการชนะเป็นฝั่งกระต่าย ส่วนฝั่งที่สองที่ต้องเป็นก็คือ คนครับ โคตรยากเลยงั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับทุกคน let's go ครับ รอบนี้ผมว่าผมจะเอาเป็นอะไรดีเป็นนินจาดีกว่า นี่ผมจะเป็นนินจา มาเขาบอกให้เราเริ่มทำการวางกับดักวาง โพส นี่ ระวังเอาโพสตรงนี้ แล้วต้องลงไปหากระต่ายครับ เพื่อฆ่ามัน มันจะมาเร็วมาก อย่าให้มันเกิดไออีเวนต์เด็ดขาด อีเวนต์คือสะพานมันจะเชื่อมกันแล้วน่ากลัวมาก คือกระต่ายมาเร็วมาก โอ้โห มันเริ่มแล้วครับ มันเริ่มแล้วครับ มา อุ้ยนินจากระโดดโคตรเท่มาเดี๋ยวได้เราต้องเก็บเงิน ไม่รู้ทำไมแต่ต้องใช้ กระต่ายมันอยู่แถวๆนี้แน่ๆผมรู้ว่ากระต่ายมันต้องใช้ทางนี้ ทางหลักของมัน นั่นนั่นผมเห็นคน มันมาแล้วมันมาแล้วมันมา <laughs> มันมีคนหนึ่งหล่นไปอ่ะ เพื่อนเห็นกระต่ายโง่ตัวนั้นไหม โอ้ my god เพื่อนดูแลข้างล่างให้หน่อยนะ เพื่อนจะเดินตามเราทำไมเนี่ย ไอ้กระต่าย นี่ นี่ ฟัน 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 มายิงเหรอ ยิงเหรอ ยิงเหรอ อุ้ย หายตัว นี่ เร็ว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 อุ้ยฝั่งกระต่ายนี่คือแบบเยอะมาก ฝั่งคนมีเวลาไม่กี่นาทีเอง ไอตัวฮิวมันก็สามารถใช้ได้นะเนี่ยโอ้โห แถวนี้มีกระต่ายไหมผมจะฆ่ากระต่าย น่ากระต่ายกระต่ายมันไม่สามารถฆ่ามาได้เว้ย ด่านนี้มันง่ายมากเลยนะสำหรับคนเนี่ยคือกระต่ายมันฆ่ามายากมาก เพราะกระต่าย NPC ส่วนใหญ่มันโง่มันฆ่ามาไม่เป็น ฮะ อือ อือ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  นี่ เร็ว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  อู้ต้องเป็นฝั่งคนแล้วชนะให้ได้อ่ะโอ้ยยากมากยากมาก นี่ เบคอนเบคอนครับเบคอนไอหมา corn dog ครับไอหมา corn dog อย่า หมา corn dog อย่าอย่าโชว์เทพอย่าโชว์เทพ อย่าโชว์เทพ อุ้ยมันมามันมามันมากันรัวมาก โอ้เราตายเราตาย ตายได้ไงไม่ใช่ตายไม่ใช่ตาย นี่โอ้ล้มลงล้มลง ล้มลงเฉยแล้วล้มลงเฉย กอดเร็วๆฆ่ากระต่ายตัวนั้นฆ่ากระต่ายตัวนั้นเร็วๆโอ้ยตอนนี้คือแบบเคลื่อนคือ สู้อย่างจริงจังมาก เขาคิดว่าตานี้เราชนะแน่ๆ โอเค เราสามารถพรางตัวได้ช่วงนี่ฟื้นฟูฟื้นฟู ฟื้นเพื่อนอยู่นิ่งๆ โอ้โหถูกยกเลิก กระต่ายกระต่ายกระต่ายเหรอกระต่ายเหรอกระต่าย กระต่ายกระต่ายกระต่ายเหรอกระต่ายเหรอ ตาย ตายอุ้ยอุ้ยเราสามารถพุ่งเงียบๆได้ นี่ตีกระต่ายเอาทำไมมันตีไม่เข้าเว้ยแปลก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  hitbox ทำไมมันไม่อาเขตเท่ากระต่าย what กระต่ายตัวเล็กมากๆแต่ทำไมไม่โดนมาชุบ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  guys ชุบชุบชุบ yes อ้าว โอ้เลยอีก1 นาทีเลยอีก1 นาทีทุกคนยิงยิงยิงฆ่ากระต่ายฆ่ากระต่ายมันอยู่ไหน มันซ่อนอยู่นี่มันซ่อนอยู่นี่มันใช้พริกเหรอมันใช้พริกเผาเหรอมันใช้พริกเผาเหรอตายตาย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอีกครับมันอยู่ไหนอีก ที่มันชอบใช้เพนบอลเนี่ยที่มันชอบใช้เพนบอลนั่นนั่นมันมาจากทางนั้นมันมาจากทางนั้นนี่นี่เนี่ยไอ้พวกนี้ มันจะมามันจะมาหายตัว หายตัวครับหายตัว จังหวะนี้กันขนาดนี้นี่ นี่ตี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 อุ้ย นี่ controller เอ้ยไม่ใช่ controller อะไรเล่านี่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 ไอ้พวกที่มันใช้พริก chili อะไรก็ไม่รู้ของมัน spicy อัมบาลาบู เนี่ยที่มันชอบใช้บอลน่ะที่มันชอบใช้บอลนี่หมาตายหมาตาย นี่ ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง yes ผมได้ skin เกตแล้ว let's go Yes sir ผมได้ skin เกสแล้วโว้ย Oh my god ตอนนี้ผมกลับมาที่ไหนเนี่ย Oh my god ตอนนี้ผมจะกลับมาที่ Forsaken นะ โอเค ครบ 100%ละ โย ผมกลับมาที่ Forsaken เฉยเลย เรากลับมาดูซิว่าเราได้ skin ของเกสหรือเปล่านะ วู้นักเล่นเพนบอล กับ อันนี้ก็คือกันหนึ่งครับ อีเลียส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  เชฟครับ <coughs> ดูซิว่า skin มันเป็นยังไงมาเราเริ่มจากการใช้คำสั่งครับ แล้วก็ ทำการให้ player เป็น survival จากนั้นเลือกตัวละครผู้รอดชีวิตดำเนินการโว้วทุกคนดูสิผมมีหน้ากาก What the hell is it? มีเสียงบล็อกด้วยแฮะ ผมจะให้เขาเป็นฆาตกรแฮะ ผมอยากทดสอบ skill ต่อย เต็บหนึ่งนะนักฆ่าป้าบ ขอให้เขามาฆ่าผมหน่อย อยากลองดู อย่าเพิ่งฆ่า อย่าเพิ่งฆ่า ขอเซตบล็อกก่อน เราบล็อก cooldown ก่อน ดูซิว่าเสียงของ skill บล็อกมันเป็นยังไง เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ปรับ skill ให้มี cooldown
ไม่คำสั่งนี้มันไม่มีแล้ว หรือเปล่า มีอยู่ มาดูนะ บล็อกตีตีตี ลองต่อยลองต่อย มันมีเสียงเพลงไหมเนี่ย ดูสิ ขอไปไกลๆก่อนนะ มันดูซิว่ามันจะมีเสียงต่อยเอ้ย มันจะมีเสียงต่อยโอ้ยอ่ะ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 ผมมาอยู่ไหน อ่ะอ่ะอ่ะ what มันมีเสียงเหรอ ไม่มีเสียงกระต่ายกรีดเราครับ มา มันมา มันมา มันมาครับ มันมาครับ สถานการณ์ ยกตัวอย่างสถานการณ์ครับ ยกตัวอย่างสถานการณ์ นี่ นี่ ยิงโดนด้วย ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยมันหลอกเวลา มันหลอกเวลา นี่ชนเหมือนกันครับ นี่ก็ชนครับ อุ้ย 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 เออ กดบล็อกไม่ทันนึกว่าตัวเองตายแล้ว โอเค
ตอนนี้ลองเกสบวกบวกบวกไหม
โอเค มาเราลองปิดอันนี้ครับ ปิดเวลาก่อน disable timer to
คุณจะลองเกสบวกบวกไหม
มาปิดเสียง เอ้ยปิดเวลาก่อน จากนั้นเราจะลองมาเป็น e l i a แทนครับ มา เราเป็น e l i a skin เชฟ จากนั้นเราก็ เปิดให้เราเป็น นี่ดีเราจะเปลี่ยนให้ตัวเองเป็น ผู้รอดชีวิต ลองดูเฮ้ยผู้รอดชีวิต นี่อู้ผมกลายเป็นอีเลียสลองโยนพิซซ่าสิ
เลื่อนคอมพิวเตอร์หน่อย
ลองปรับให้คันนี้ ตึ๊บ แล้วก็ปรับเป็นรอบผู้รอดชีวิต ลองโยนพิซซ่าสิ มีเสียงนิ่งลองกินดิ
คุณฟังเสียงนะ
คุณอยากโดน damage สักหน่อยไหมคุณจะได้กินพิซซ่าได้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ damage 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 อยู่ไหนนะ ทำให้ผู้เล่นบาดเจ็บ ทำให้ผู้เล่นบาดเจ็บชื่อสถานะ เลือดไหลเวลาสถานะ2 วิพอ มันเดิน
15 วิเลยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว5 วิ กินกินกินพิซซ่าอีเลียสเร็วๆอีเลียสให้พิซซ่า กินพิซซ่า มันมีเสียงเป็ดด้วย
ให้
ว้าว
ฆาตกรหน่อย
ชั่วโมงเร่งด่วนมันมีเสียงด้วย แบบว่าถ้าเราใช้ชั่วโมงเร่งด่วนดิ นี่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  เราใช้ชั่วโมงเร่งด่วนครั้งที่สองไม่ได้ถ้าผู้เล่นคนอื่นไม่ได้กิน
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
อันนี้ ไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ย สอง skin ดูซิว่ามี skin อะไรอีกไหมเราต้องกลับไปที่หน้าเมนู
คุณกลายร่างเป็นเกส ลองแบบ
มา
โกหกไหม
แล้วเรามาดูซิว่ามีอีกหลาย skin ไหมเรามีอันนี้ อันนี้มีอันนี้ธรรมดาครับอันนี้โน้มมีอะไรไหมไม่มีทีแรกเราไปดูแล้วอันนี้วิศวกรครับอันนี้
เริ่มกันไล่ล่าอย่าง
ไม่มีทูไทม์เกส แล้วก็แท็บมีไหมแท็บไม่มีเอ้ยไปไกลคืออะไร แล้วก็ตูสก้า คนครบรอบ เว ไม่มี โอกาสแชงไม่มี เราว่าเราจะยกตัวอย่างสถานการณ์กันดีกว่ามา เราจะมาเป็นอีเลียสนะครับยกตัวอย่างสถานการณ์ มา ก็ แล้วก็นักฆ่า ว้าวว้าวว้าวยกตัวอย่างสถานการณ์นะครับ โอ้ยตอนนี้นะครับเราต้องวิ่ง เร็วๆวิ่ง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 โยนพิซซ่าโยนพิซซ่า โยนพิซซ่าครับโยนพิซซ่าครับลูกไข่ลูกไข่ลูกเจี๊ยบอุ้ย ยกตัวอย่างสถานการณ์นะครับอันนี้แค่ยกตัวอย่าง <laughs> ว้าว ดีอุ้ย ยกตัวอย่างสถานการณ์อีเลียสหิวพิซซ่ามากอุ้ยเร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง เร็วเร็วเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณได้รับบาดเจ็บแล้วใครก็ได้ช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย ขี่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 โซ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 วิ่ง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 อุ้ย อุ้ยเรากินพิซซ่าตัวเองไม่ได้แล้วเราตกงานเร็วเร็วเร็ว let's go วิ่ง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  วิ่ง โอเคมันไม่เห็นเราแล้ว ช่วยด้วย เฮ้ย โอ้ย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 เกือบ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 ตายเกือบตายแต่ยังไม่ตายแต่ยังไม่ตายอยู่เดี๋ยววิ่ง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  ไปที่น้ำได้ไหมไปที่น้ำไปที่น้ำโอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้
พูดเราเอาใหม่ใครคราวนี้เป็นเกสโอเคไหม
โอเคนะครับทุกคนดูสิว่ามันเป็นยังไง ทุกคนก็รู้สึกว่ามันดีไหมครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็ได้เล่นเกมแล้วทุกคนแล้วเราก็ได้ skin มาแล้วอยากจะยกสถานการณ์แบบเต็มๆให้ดูเลยนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงไปดูกันที่เซิร์ฟเวอร์รวมกันเถอะครับ
เอาผมไม่เป็น
let's go โยเราเข้ามาแล้วนะครับมา เรามาทดสอบกับ e l i a s skin ของกระต่ายนะบางคนจากเกม Rabbit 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 อะไรนี่ก็ไม่รู้ผมอ่านไม่ได้ มาทำเครื่องกันเลยครับ อุ้ยเครื่องเสร็จแล้วเหรอ อุ้ยพิซซ่าบวก4ได้ อันนี้คือเขา ทำไมแชงมีเลือดแค่เนี้ยอย่าบอกนะว่าแชงไปทำอะไรมา แชง แชงคูดทำอะไร โอ้ยเกเพื่อนทำไมเนี่ย โอ้ my god หน้านี้น่ากลัวมากแต่ผมไม่รู้ตัวอะไรนะ แต่คุกกี้วันนี้มันยิงอยู่อีกเหรอ
X น่ากลัวยังไง 1x 1x มัน AFK
ลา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 โอ้ยตานี้ทำไมรู้สึกว่า ไม่มีฆาตกรเลยให้ไม่ทำเครื่องโต๊ะ ไม่มีฆาตกรแต่มีหลุมแมกมา โย เขาบอกว่าต้องการพิซซ่าเราโยนพิซซ่าให้พื้ ตอนนี้เหมือนเซิร์ฟนี้คนจะไม่ค่อยอยู่นะเนี่ยโอ้โห ดูสิว่าเขาวิ่งไง ว้า ผมจะทดสอบสัก 2-3 ตา เพราะว่าตานี้เหมือนฆาตกรมันจะไม่ยอมมาเล่นกับเรา ฆาตกรมันอยู่ไหนเนี่ย เราได้โคล่ามาแล้วครับ มา ดูซิว่าตรงนั้นมันมีอะไร ผมเห็นคนที่โดน damage รู้ได้ไงไม่รู้ แต่ผมจะมาช่วยโอ้ยเขากลับมาเล่นแล้วเขากลับมาเล่นแล้ว no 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 พิซซ่า let's go ผมให้พิซซ่าเพื่อนเรียบร้อยใช้ชั่วโมงเร่งด่วน โคตรอึดจัด
อ๋อหมอนี่มันทำ challenge
challenge 20 วินี่นะ Who said the boy be seven The song be kick up to that มันทำ challenge ไม่ทันหรอก เพราะคนมันเป็นกระต่ายแล้ว โลกนี้ทุกอย่างมันจะเป็นกระต่าย Let's go มันทำ challenge ไม่ทันหรอกเพื่อน เพื่อนจ๋าเพื่อนอยู่กับเรานี่เพื่อนอยู่กับเรา เพื่อนอย่าอย่าอย่า เพื่อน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  โยนไปกินไปกินไปกินดิ อุ้ย โอเคมันไม่มีเสียงกิน แต่ว่าแอนิเมชันตอนนี้ นี่คือแบบไม่ทันหรอก โอ้โหแจ้งจะยิงเขา <laughs> เออยิงยิงยิง GG รอบนี้เรามาการทดสอบกับเกส skin เพนบอลนะครับ อุ้ยเกิดมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมเจอเชลสกี้เป็นฝูง ซึ่งหนึ่งในนั้นมันมีตัวติด radioactive แล้วก็ ยิง สเกนเกมดีครับ จะจัด tier ให้ tier A ก็โอเคเชื่อมสายครับ เชื่อมสาย เก็บเก็บเก็บ ที ตอนนี้ไม่รู้ตัวอะไรนะ แต่ว่า let's go ทำหนึ่งเครื่องเสร็จละ เราได้เป็นไอตัวนี้สักทีเราต้องไปบล็อกใส่หน้ามันให้รู้กันว่าใครคือใคร ผมจะเจอเป้าหมายแล้วนะครับ เป็นจอห์นโดที่หน้าตาทุเรศมาก <laughs> จอห์นโด นี่ยิง นี่ยิง โอ้ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน เย่ละเย่ละเย่ละ oh my god oh my god แชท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  ให้แชทให้แชท แชทเฮล แชทเดลแชทเดล channel channel อุ้ยรู้เลยไอ้จอนมันมา ไอ้จอนดอยมา จอนดอยมา ผมไม่ชอบเห็นหน้ามัน ไม่อยากเห็นหน้ามันหน้ามันโคตรสยองเลย สยองมาก เฮ้ยแน่ใจนะว่าจะทำเครื่องตรงนี้อ่ะ guys จอนโดที่ มันหน้าตาทุเรศมาก มา ผมจะพุ่งชงมันนะไอ้พุ่งชนมัน ผมรู้ว่าไอ้ skill block ไม่สามารถใช้กับหนามได้ เออ เออ โอ้ไม่โดนอีกอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ ไอ้แชท <laughs> น่าขำมาก แล้วทำไมมันต้องมาเลงผม เฮ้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  เพื่อ จะเล็งผมทำไม ไม่เล็งแชทอ่ะ เลือดเยอะกว่าแชทอีกนะเนี่ย ไม่ไม่ไม่มันเอาผมจริงๆด้วย <laughs> น่าสยองเกิน เร็ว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 อุ้ยมันจะเอาจริง เออ เออหลบข้างหลบข้างหลบข้างใช้ trick หลบใช้ trick หลบของเกสใช้ trick หลบของเกสบล็อกได้แต่ต่อยไม่โดน อันนี้เขาไม่เรียกเกสครับเขาเรียกโกส เขาเรียกว่าเกส16767อุ้ย อุ้ย นี่ โย รอบนี้เป็นจอห์นโดแฮะ อันนี้โบนัสเสริมให้นะครับสำหรับเกมเพราะเมื่อกี้มันสั้นไปหน่อย มา อย่าหวังว่าจะเป็นใจจอห์นโด skin นั่นอีกนะ มันจะเป็น skin จีก็ทรีเดียที่มาแทนที่ skin ที่ ชื่อว่าอะไรนะจะไม่ได้ ก็ มันยิงไงโอเค รู้สึกมันใกล้ๆโอ้หนามหนามนี่ไม่ใช่ของตกแต่ง ต้องมีผู้เล่นถูกล่าแน่ๆใช่เลยมันเอาผม มันเอาผมไม่ใช่ใครนอกจากผม มิดใครไม่รู้แต่ขอ มันอยู่ไหนนี่ มันยิงแล้วมันจะมันก็อยู่ในสักที่หนึ่งของ รู้สึก What the เอ้ยมันโปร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  pro player pro player bro pro player bro 380 60 380 60อ่ะนี่ <laughs> มันพยายามเอาผม no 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 ผมติดสถานะเน่าๆของมันอีกแล้ว Forsaken มันทำอะไรลงไป ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับ อินเตอร์มันเด้ง เมื่อกี้มันมีอะไรก็ไม่รู้เด้ง ผมไม่ได้กดมันเด้ง ใครสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye สวัสดีครับ